ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World วันนี้เราจะเจาะลึกหนึ่งในแบรนด์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ในวงการรถกระบะนั่นคือ Isuzu TFS ปี สองพันยี่สิบหก หากคุณติดตาม Isuzu มาหลายปีคุณจะรู้ว่าตราสัญลักษณ์ TFS เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งความน่าเชื่อถือสมรรถนะอันทรงพลัง และแนวทางการสร้างรถกระบะที่ตรงไปตรงมาแต่ครั้งนี้ TFS ปี สองพันยี่สิบหก ยกระดับไปอีกขั้น ด้วยการผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่ดีไซน์ ล้ำสมัย และความแข็งแกร่งแบบฉบับ Isuzu ที่เราให้ความเคารพมาเปิดมุมมอง และค้นพบสิ่งที่ทำให้ TFS ใหม่นี้โดดเด่น ไม่ใช่แค่ในระดับเดียวกัน แต่รวมถึงในโลกของรถกระบะด้วย สิ่งแรกที่ดึงดูดความสนใจของคุณใน Isuzu TFS ปี สองพันยี่สิบหก คือรูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่น สะดุดตา Isuzu ไม่ได้เพิ่มลูกเล่น หรือฟีเจอร์ที่ไม่จำเป็นจนเกินไปแต่ยังคงรักษาดีไซน์ที่เฉียบคมทรงพลัง และมีเป้าหมายที่ชัดเจนด้านหน้าโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่ง ด้วยโครเมียมเงางามขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดเมทริกซ์บางเฉียบที่ทอดยาวดุจดวงตา ของนักล่าฝากระโปรงมีเส้นสายที่เฉียบคมบ่งบอกถึงพละกำลังที่แฝงไว้ใต้ท้องรถ ขณะที่ด้านข้างเผยให้เห็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างซุ้มล้อที่แข็งแกร่ง และเส้นโค้งที่ลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ ต่อรถกระบะคันนี้ติดตั้งล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ มอบรูปลักษณ์ที่โดดเด่นสะดุดตาไม่ว่าจะจอดอยู่ในเมือง หรือขับบนเส้นทางออฟโรด เมื่อก้าวเข้าไปภายในคุณจะพบว่า Isuzu ได้พลิกโฉมการตกแต่งภายในของ TFS ไปอย่างสิ้นเชิงยุคสมัยที่ห้องโดยสารของรถกระบะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเพียงเครื่องมือทำงานที่ถอดแบบมาอย่างเรียบง่ายได้ผ่านไปแล้ว TFS ปี สองพันยี่สิบหก มอบประสบการณ์ที่หรูหราดูดันคล้ายกับ เอส ยู วี เบาะหนังระดับพรีเมียมวัสดุสัมผัสนุ่มและขอบอลูมิเนียมขัดเงาล้วน สร้างบรรยากาศที่ทันสมัย และน่าดึงดูดจุดเด่นของแผงหน้าปัดคือหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้วพร้อม Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายจับคู่กับจอแสดงผลดิจิทัล เต็มรูปแบบขนาด หนึ่งจุดสอง นิ้วสำหรับผู้ขับขี่ช่วยให้คุณเชื่อมต่อและรับทราบข้อมูลได้ตลอดเวลาเสริม ด้วยระบบเสียงระดับพรีเมียม สิบ ลำโพงแท่นชาร์จไร้สาย และพอร์ต ยู เอส บี ซี หลายพอร์ตรับรองว่า Isuzu จริงจังกับการมอบประสบการณ์ที่มากกว่าแค่ประโยชน์ใช้สอยให้กับผู้ขับขี่ แต่ความมหัศจรรย์ที่แท้จริงของ TFS ปี สองพันยี่สิบหก อยู่ที่ใต้ฝากระโปรง Isuzu ได้ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สอง จุดแปด ลิตรรุ่นใหม่ ซึ่งได้รับการปรับแต่งทั้งสมรรถนะและประสิทธิภาพกำลังเครื่องยนต์ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิดมากกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตร ทำให้การลากจูง และบรรทุกของหนักเป็นเรื่องง่าย และสำหรับผู้ที่ต้องการมากกว่านั้นมีข่าวลือว่า Isuzu กำลังทดสอบ TFS รุ่นไฮบริด ซึ่งผสานเครื่องยนต์ดีเซลขนาดเล็กเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อสร้างแรงบิดที่แข็งแกร่ง พร้อมลดการปล่อยมลพิษ ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่นุ่มนวล แต่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรดเกียร์ธรรมดา หก สปีดก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่ว่าคุณจะบัด กุสัมภาระบนทางหลวงยาวไกล หรือขับบนเส้นทางที่ยากลำบากรถกระบะคันนี้ก็มีพละกำลังที่พร้อมรับมือได้ทุกอย่าง เมื่อพูดถึงการขับขี่บนเส้นทางออฟโรด ผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรดจะต้องหลงรัก TFS ปี สองพันยี่สิบหก อย่างแน่นอน มาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อขั้นสูงที่มาพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลายเช่นทรายหินโคลนและหิมะระยะห่างจากพื้นเพิ่มขึ้นเล็กน้อยระบบช่วงล่างได้รับการเสริมความแข็งแกร่ง เพื่อความทนทาน และระบบป้องกันใต้ท้องรถช่วยให้มั่นใจได้ว่าไม่มีอะไรขัดขวางการผจญภัยของคุณผสานกับระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขาเฟือง